สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า มาเจอกับไออีกแล้วนะคะ มากับมาเจอกับไอกับกองกองกองนี้นะคะ คืออะไร มันคือหมวกนะคะ หมวกไหมพรมที่ไอมีเกือบทั้งหมดที่ไอมีนะคะ ที่ไอรวบรวมได้นะคะบางอันก็หายนะคะ ทุกคนวันนั้นไอก็รวบรวมได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอจะ ให้ทุกคนดูนะคะ ถามว่าทำไมสร้างคอนเทนต์ว่าเอาหมวกไหมพรมมาให้ดูจริงๆแล้วนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิปทดลองในการใช้ไมโครโฟนไร้สายนั่นเองนะคะ พอดีไอได้ไมโครโฟนมาใหม่ค่ะ ซึ่งพี่ขุนให้เป็นของขวัญในช่วงคริสต์มาสนะคะ ช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ทีนี้ก็ไม่ได้ทดลองใช้นะคะ เพราะว่ามันขาดสายตัวหนึ่งสำหรับการเชื่อมต่อเข้ากับ โทรศัพท์ iPhone นะคะ คือไอใช้ iPhone สิบสอง ทีนี้ ตอนที่เราซื้อไมโครโฟนมาเนี่ยนะคะ มันก็จะได้สายสายเชื่อมต่อนะคะ อยู่สายหนึ่งทุกคน แต่ตัวนั้นน่ะมันสามารถต่อได้เข้าเข้ากับกล้องนะคะ แต่มันต่อเข้าไม่ได้กับ iPhone สิบสอง ของไอนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องไปซื้อสายเชื่อมต่อนะคะ สายเคเบิลอีกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะได้มาเมื่อไม่กี่วันนี้ ก็เลยเพิ่งจะได้ทดลองใช้อ่ะทุกคนเนี่ยสิ้นเดือนสิ้นเดือนมกราคมแล้วนะคะ ก็ก็จะเพิ่งได้มาลองใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนก็ส่ง feedback มาได้นะคะว่าระบบเสียงของคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนที่ไอย้ายมาที่สวีเดนใหม่ๆนะคะ ไอก็แบบจินตนาการไว้ในหัวนะคะว่าเฮ้ยอากาศมันหนาวมากแล้วไออ่ะจะต้องเตรียม อุปกรณ์นะคะ เสื้อผ้าป้องกันความหนาวนะคะ ก็จะมีมีถุงมือมีหมวกไหมพรมนะคะ มีผ้าพันคอแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ต ซึ่งเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาหลายรุ่นมาก เพราะว่าเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นขนสัตว์แล้วคือจะอุ่นที่สุด ถ้าเป็นใยสังเคราะห์แล้วจะไม่อุ่นไม่ใช่เลยนะคะ อยู่ที่ความหนานะคะ อยู่ที่ความหนาของการที่เขาบุเข้าไปในในในตัวตัวไส้ในของเสื้อด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ที่ผ้านะคะ ด้านนอกนะคะว่ามันมันเป็นผ้าที่แบบ สามารถที่จะมีการให้ลมพัดผ่านเข้าได้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเสื้อแจ็คเก็ตป้องกันความหนาวที่ดีอ่ะมันจะต้องมีมีการระบายความร้อนในตัวออกไปได้ทำให้อากาศน่ะมัน flow นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีความรู้สึกเลยว่าเสื้อกันหนาวบางตัวที่เราใส่อ่ะถึงจะไม่ใช่เป็นขนสัตว์นะคะ แต่มันจะมีความอุ่นแล้วอุ่นจนร้อน อุ่นจนจะเป็นลม เพราะว่าความร้อนในร่างกายอ่ะมันถูกเก็บไว้มากจนเกินไปแล้วไม่มีการระบายออกนะคะเสื้อเสื้อกันหนาวที่ดีก็คือก็คือก็คือจะต้องอุ่นด้วย แล้วก็มีการที่เขาเรียกว่า uh, breathable breathable ก็คือเหมือนแบบว่ามันมันมันทำให้ทำให้หายใจสะดวกทำให้อากาศนะคะมัน flow เข้าออกเข้าออกนะคะ ก็จะก็จะทำให้มีความอบอุ่นแบบพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อพอเรามาอยู่เมืองหนาวเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ในการซื้อเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อที่เสื้อแจ็คเก็ตด้านนอกอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องหนามากนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องหนามากนะคะ แต่ว่า เอ่อเราควรจะซื้อเสื้อแจ็คเก็ตที่มันมันป้องกันน้ำได้อะทุกคนหมายถึงว่าเวลามีฝนตกมีหิมะลงมา ในในระดับที่ไม่แรงมากเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ซึมเข้าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหรือบางคนมีเงินมากหน่อยนะคะ อาจจะซื้อแบบที่เป็นแบบ protection ได้เลย คือน้ำไม่เข้าน้ำไม่ซึมเข้าไปเลยก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับเสื้อกันหนาวของไอเอง อย่างตัวที่แพงที่สุดที่ไอเคยซื้อเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนี่ก็ของเอ่อ The North Face นี่ก็ ราคาประมาณ สี่พัน กว่าโครนนะคะ สี่พัน กว่าๆนะคะทุกคน นั่นแหละคือตัวที่แพงที่สุดที่ไอซื้อนะคะ ซึ่งไอก็ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ ก็คือตัวสีเขียวตุยๆนั่นแหละนะคะ ตัวนั้นนะคะ แล้วตัวอื่นๆก็ราคาถูกลงอยู่ในระดับพันโครนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ใส่อะไรก็ได้ขอให้อุ่นไว้ก่อน ใส่หลายๆชั้นข้างในก็ได้ค่ะทุกคน เสื้อสเวตเตอร์เอยเสื้อที่แบบเขาใส่ด้านในแนบเนื้อเพื่อให้เก็บความอบอุ่นไว้ได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ส่วนหมวกถามว่าสำคัญไหมจริงๆมันก็สำคัญนะคะ แต่ไอเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ติดหมวกมากมายนัก เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอึดอัด ไอเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้ร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีความร้อนในตัวมากไปนะคะ สวมหมวกนานๆไอก็จะแบบเหมือนความความร้อนมันไม่ถูกระบายออก ไอก็จะมีอาการอึดอัดแล้วก็เวียนหัวนะคะ อย่างเวลาไอขึ้นรถบัสขึ้นรถไฟไปเนี่ย ถ้าไอใส่เสื้อผ้า เต็มที่เลยนะคะ หมวกมาผ้าพันคอมาแจ็คกงแจ็คเก็ตสเวตเตอร์นะคะ พอขึ้นไปรถไฟปุ๊บไอต้องรีบถอดออกนะคะ ถอดซิปถอดอะไรถอดหมวกออกหมดเลย เอาผ้าพันคอออกเพราะว่าเอ่อถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย นั่งไปสักพักหนึ่งอาจจะมีอาการเวียนหัวนะคะ คราวนี้เป็นคนบ้าหมวก เห็นหมวกอะไรก็น่ารักไปหมดก็อยากได้อยากซื้อทั้งที่เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยจะชอบใส่หมวกเท่าไหร่นักนะคะ ทุกคน แล้วก็โดยส่วนตัวก็ซื้อหมวกก็อาจจะเป็นคนที่ชอบสีชมพู ชมพูดำฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแต่ว่าบางครั้ง เจอสีอะไรแป๊ดๆก็เอออยากได้แบบว่าอยากจะฉีกแนวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันก็เบื่อตัวเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า หมวกแต่ละใบมันออกมาจะเป็นยังไง ตอนนี้ตัดผมสั้นแล้วมันอาจจะ <laughs> ไม่เหมาะ <laughs> กับการสวมหมวกหรือเหมาะก็ไม่รู้ ตัวนี้คือตัวตัวหนึ่งเป็นเป็นหมวกอีกใบหนึ่งที่ไอชอบมากที่สุดนะคะ ซึ่งไอก็จะไม่ค่อยสวมใช่ไหมทุกคนก็จะไม่ค่อยเห็นเนี่ยค่ะ สีชมพูนะคะ ชมพูอ่อนๆก็สวยดีนะคะ ทุกคน ตัวนี้ของ มันเป็นผ้า cotton ค่ะ เป็นเป็น cotton นะคะแฮมตันนะคะ Hampton Republic ส่วนตัวนี้ไอได้มาจากคุณย่านะคะ คุณแม่ย่าของไอให้มานะคะ ตัวนี้ก็จะอุ่นแล้วก็มีความ แน่นพอดีกับศีรษะของไอนะคะ แล้วก็อุ่นด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นคอตตอนเหมือนกันก็คือเป็นเป็นไหมพรมแบบเป็นเป็นฝ้ายเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นขนสัตว์ แต่ว่ามันอุ่นเพราะว่า มันมีบุด้านในอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดความอุ่นเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ไอรู้สึกว่าไอจะซื้อไอจะซื้อจากเมืองไทยนะคะ น่าจะซื้อจากเมืองไทยก่อนที่จะมาสวีเดน ตอนนั้นก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าจะสวมหมวกยังไง เราก็จะใส่แบบคิคุอโนเนะ <laughs> มันมันก็ น่ารักอยู่นะคะ <laughs> สีชมพูใช่ไหมคะ หมวกตัวนี้ ไอไม่แน่ใจว่าใครถักให้ไอหรือไอซื้อนะคะ อ๋อไอซื้อนะคะ ตัวนี้ มาจากร้านอินดิสกาค่ะอินดิสกานะคะ เป็นร้านที่แบบ เขาจะมีของแบบแถบ อินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อร้านอินดิสกานะคะ ตัวนี้จะถักด้วยไหมพรมที่เป็นไหมที่ทำจากทอจากขนสัตว์นะคะ ตัวนี้อาจจะมีความบางแต่ว่าก็มีความอุ่นค่ะ ถ้าผมยาวๆเนาะแล้วก็เราสวมตัวนี้ก็จะสวมแบบเฉียงๆหน่อย ก็สำหรับคนที่หน้าผากโหนกๆหัวโหนกๆนี่จะใส่หมวกแบบนี้สวยมากเลย ส่วนไอ้นั้นก็แบนไปทุกส่วน <laughs> ก็ก็สวยได้นะคะทุกคน <laughs> ส่วนตัวนี้ไอ้ก็จะใส่อยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่า สีมัน สีมันออกแบบยังไงอะผสมผสานนะคะ แล้วมัน มันเหมือนจะเข้าได้กับ ทุกเสื้อแจ็คเก็ตและแจ็คเก็ตไอ้มันเป็นแจ็คเก็ตสีตุยๆไงคะทุกคนมีความแบบความใหญ่ความไม่อึดอัดนะคะ ทุกคนใหญ่แต่ไม่อึดอัดเหมือนมีความหนาแต่ไม่อึดอัดเพราะว่ามันแบบ ไม่รู้สิก็ก็รู้สึกดีนะคะ ใส่หมวกตัวนี้ แต่มันอาจจะทำให้หน้าเราดูหมองแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้ ไอ้ว่าไอ้ได้จากพี่กุ้งมั้งพี่กุ้งถักให้นะคะ มันจะใหญ่ไปหน่อยพี่กุ้งบอกว่า ให้เย็บ นะคะ ให้เย็บเข้ามาแต่ไอ้ก็ไม่ไม่ได้เย็บเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือไอ้ไม่ค่อยได้สวมใส่อะค่ะทุกคนไอ้ก็เลยแบบไม่อยากทำให้มันเสียทรงก็เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็สวย ตัวนี้ก็ ใช่พี่กุ้งถักให้หรือเปล่า ไอ้จำไม่ได้พี่กุ้งให้มาหลายใบมากทุกคน แต่มันแน่นจังเลยอะตัวนี้นะคะอุ้ยตายแล้วแว่นตากด ไอ้จำไม่ได้ใครถักให้ไอ้เนี่ย ฮึ ใช่ของพี่กุ้งหรือเปล่า ทุกคน <laughs> ดอกไม้ใหญ่มากบางทีไออาจจะเอาดอกไม้ออกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่แบบไม่มีดอกไม้ไอว่ามันอาจจะอาจจะดีกว่าไหมอะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้าเราก็ใหญ่อยู่แล้วเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้นะคะ มาแข่งกับใบหน้าเรานะคะก็ตัวนี้ ไอว่าไอซื้อจากร้านขายพวกชุดกีฬานะคะ อันนี้คือหมวกของ Reebok นะคะ ตอนนั้นก็จะแบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากใส่อะไรที่แบบว่ามันมันปิดหูอย่างเงี้ยทุกคน แต่สรุปว่า ซื้อมาแล้วใส่ไหมก็แทบจะไม่ได้ใส่เลยอะแต่ว่ามันใส่แล้วมันแน่นทุกคนแน่นแล้วตรงนี้มันปิดหูด้วยเห็นไหมเพราะปกติน่ะมันจะหนาวที่หูเรานี่แหละนะคะ <laughs> ดูทางออกเกาหลีนิดๆใบนี้ใบนี้ซื้อเองหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะซื้อจากร้านขายพวกอุปกรณ์เสื้อผ้ากีฬานะคะ ก็จะมีความเล็กๆนิดนึงนะคะ น่าจะส่งไปให้หลานใช้ดีกว่ามั้งตัวนี้ <laughs> หรือไปหยิบไปหยิบหมวกของเด็กมาก็ไม่รู้นะคะ อาจจะหยิบมาผิดหรือเปล่ามันเล็กไปหน่อยนะคะ น่าจะเป็นการทอจากโรงงานนะคะ มันมันจะเป็นงานทอที่ที่ค่อนข้างละเอียดแต่รู้ว่าไม่ใช่ handmade นะคะ นี่ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ไอชอบใส่นะคะ แต่ปีนี้รู้สึกยังไม่ได้หยิบมาใส่เลย นี่ <laughs> ดึงๆ เป็นไงคะ มีกลิ่นหอม หอมน้ำยา น้ำยาซักผ้าค่ะ เพราะพวกนี้ไอ้ซักแล้วก็เก็บไว้ในตู้นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ ตัวนี้เป็นหมวกของ The North Face ค่ะ นี่ก็จะมีความอุ่นมากนะคะ จะบุด้วยผ้าสำลีอยู่ตรงนี้นะคะ อืม สีดำนี่ก็ดีนะทุกคน คือไม่ต้องคิดเยอะ มันเข้าได้กับทุกเสื้อผ้าทุกสี นะคะ จะแจ็คเก็ตสีอะไรสีดำเข้าได้หมดนะคะ สีดำเป็นสีที่ ไอชอบมากอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีที่คลาสสิก นะคะ เราไม่ต้องแบบ มาคิดมากเรื่องของการ match นะคะ สีดำ สำหรับไอดำกับขาวนะคะ ที่ชอบสีดำคือมันแต่งตัวง่าย <laughs> มันใส่อะไรก็ใส่ได้หมดนะคะดำขาวเนี่ยไปได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละ เนี่ยจริงๆหมวกสีดำใบนี้ไอก็ชอบมากเหมือนกัน ตัวนี้ไอคิดว่าไอได้จากเพื่อนนะคะ ไอได้จากเพื่อนของไอนะคะ น่าจะเป็นเพื่อนเจี๊ยบนะคะ ให้มานานแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน ตัวนี้ก็สวยค่ะ เห็นเพื่อนใส่สวยก็บอกเอ้ยหมวกสวยจังเพื่อนบอก เอาไหมให้เนี่ยค่ะเราก็พับขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ก็สวยดีค่ะ นี่สวมหมวกแล้วก็นึกทำให้คิดถึงเพื่อนเลย <laughs> นะคะ โอเคตัวนี้เป็นหมวก ได้มาจากใครอ่ะ ตัวนี้น่าจะได้มาจากคุณย่าหรือเปล่า นะคะ อาจจะมีคนแบบถักขายหรือเปล่า ถักขายในตอนที่คุณย่ายังแบบทำงานช่วยเหลือสังคมอะค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีแบบคนที่มีฝีมือในการ ทำของที่เป็น handmade นะคะ เขาก็จะถักมาวางขายไอคิดว่าน่าจะได้จากคุณย่าค่ะตัวนี้ ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆไอเป็นคน ถ้าจะพูดไปตามความเป็นจริงแล้วไอเป็นคนที่ไม่ชอบสีม่วง นะคะไอเป็นคนที่ไม่ชอบสีม่วง แต่ว่าเวลามีคนให้มาแล้วไอลองสวมดู ไอก็ว่ามันก็สวยดี แต่ถามว่าถ้าจะให้ไออ่ะเป็นคนเลือกซื้อของที่เป็นสีม่วงเนี่ยไอจะไม่ซื้อไอเป็นคนไม่ชอบสีม่วงไม่รู้ว่าทำไม นะคะ แต่ถ้าเป็น ใส่แบบให้มันเป็นแฟชั่นสีม่วงเข้มๆ ไอว่าสวยนะคะไอว่าสวย ซึ่งสีม่วงเข้มเนี่ย เอ่อจะทำให้ขับผิวนะคะ เราเป็นคนผิวคล้ำๆผิวสองสีเงี้ยใส่สีม่วงเข้มๆมันจะขับผิว แต่ถ้าเราสีผิวแบบสีผิวดำแดงเนาะแบบที่ไอไอเนี่ยเป็นคนจริงๆแล้วไอเป็นคนผิวดำแดงนะคะทุกคน แล้วถ้าจะไปใส่สีเสื้อผ้าที่แบบว่ามันมันเป็นตุยๆอ่ะตัวยิ่งหมองลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ก็คือใส่ให้มันเข้มไปเลยนะคะ ใส่ให้มันสีสดไปเลยน่าจะดีนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าหมวกตัวนี้นะคะเขาก็เป็นสีม่วงมีสีม่วงสดสีม่วงอ่อนนะคะ ตัดกันเล่นสีก็สวยไปอีกแบบนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเข้ากันกับสีเหลืองเลยอ่ะนี่เออรู้สึกว่าจับมาใส่อีกทีก็ชอบ ตัวนี้ไอซื้อเองนะคะ ก็จะเป็นบางๆนะคะนี่ค่ะ ใส่แบบหน้าฤดูใบไม้ผลิที่หนาวไม่มากนะคะ ใส่หมวกพอให้มันอุ่นนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม ส่วนตัวนี้ก็น่าจะซื้อเองนะคะ เพื่อให้มันเข้าธีมกับคริสต์มาสคิดว่านะคะ เออ แต่ว่าตัวนี้มันจะต้องอย่างนี้สิ นี่ข้างนอก มันจะเป็นขนๆนิดนึงค่ะทุกคน ก็ชอบสีๆเนี่ยค่ะ อันนี้ซื้อช่วงคริสต์มาสหลายปีแล้วนะคะ แต่ถามว่าทำไมไม่ค่อยใส่ คือใส่แล้วมันเด้งออกมาทุกคน เหมือนไอเป็นคนผมลื่น ผมลื่นแล้วถ้าเกิดใส่หมวกที่มันมันเรียบๆแบบมันไม่มีอะไรเกาะอะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหลุด เพราะตัวเองเป็นคนมีความผมลื่นๆนะทุกคน ใส่อะไรถ้าถ้าแน่นเกินไปหรือถ้าไม่มีที่ให้มันยึดเกาะแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะเด้งออกมา <laughs> ต่อไปตัวนี้น่าจะเป็นได้จากพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งโคราชถักให้ค่ะทุกคน นี่ สวยไหมเอ่ย <laughs> สีดำจริงๆไอ้ใส่ใส่ได้นะ ใส่สวย ชมตัวเอง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ไอซื้อนะคะ ซื้อจากร้านร้านหนึ่ง No Name ร้าน No Name เป็นร้านแบบเอาของนำเข้ามาจากอิตาลีมั้งร้านนั้นจำได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ สีแดงนะคะทุกคน อันนี้ก็สวยนะ พูดถึงทรงเขาก็สวยดีนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อ workwear ตัวนี้ได้มาจากใครไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะคะ สีดำ สีดำอีกแล้วค่ะทุกคน สีดำค่ะ สีดำ นี่ ทุกคนว่าเป็นไง เอ๊ะว่าไอใส่สีดำขึ้นนะ ใส่สีดำแล้วขึ้น ใส่สวย ตัวนี้ไอชอบเป็นพิเศษสีเขียว ไอเป็นคนที่แบบ จริงๆ คือไอไม่รู้ว่าเป็นไอเป็นคนชอบสีเขียวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ทุกครั้งที่ไอเห็นหมวก เห็นเสื้อสเวตเตอร์ หรือเสื้อผ้าที่เป็นสีเขียวอะไอชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยแบบมีคอลเลกชันสีเขียวเก็บไว้บ้างนะคะทุกคน อย่างตัวนี้มันเป็นคล้ายๆเขียวหัวเป็ดปะ เนี่ยค่ะ ไอว่ามันมันสวยนะ เออ สวยนะทุกคน สวยดีนะคะ ตัวนี้ไอใส่ทุกคนดูแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่แล้ว แล้วก็ ไอรู้สึกชอบสีม่วงตัวนี้มาก รู้สึกว่าใส่ม่วงแล้วกับ ม่วงกับเหลือง รู้สึกว่ามันมันไปด้วยกันได้ดีอะทุกคนว่าไงคะ อืม เนาะ โอเค นี่ก็เป็นการเอาหมวกมาให้ทุกคน ได้ชมนะคะ มีใครชอบใบไหนนะคะ เขียนมาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ไอทดลองใช้ไมค์ไร้สายนะคะ ไอก็อยากจะได้รับการ feedback เหมือนกันค่ะว่าเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะ ไอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย